สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อปรินเซส หนูอยู่ป สาม หนูอายุแปด วันนี้หนูจะมาอ่านบทที่สิบ เริ่มกันเลยค่ะ ครูดวงดาวและคณะครูพานักเรียนมานั่งคอยรถไฟที่สถานีรถไฟ เพื่อไปทัศนศึกษาและบำเพ็ญประโยชน์เด่น ชูชาติ วิชิต ยิ่งยง และเพื่อนๆต่างพากันตื่นเต้นและดีใจ ที่จะได้เดินทางด้วยรถไฟ ก่อนที่ขบวนรถไฟจะเข้าสู่สถานี เสียงระฆังดังบอกเป็นสัญญาณให้ผู้โดยสารรู้ว่า รถไฟจะเข้าเทียบชานชาลาสถานีรถไฟแล้ว นายสถานีถือธงแดงและธงเขียวออกมายืนรอ เมื่อเมื่อนายสถานียกธงแดงให้สัญญาณ ขบวนรถไฟก็แล่นเข้าสู่สถานีรถไฟอย่างช้าๆและหยุดเทียบที่เทียบที่ชานชาลา ผู้โดยสารที่ที่ชานชาลาสถานีต่างหอบหิ้วข้าวของของตน เพื่อเพื่อเตรียมตัวขึ้นรถไฟ เมื่อผู้โดยเมื่อผู้โดยสารบนรถไฟลงจากรถไฟเรียบร้อยแล้ว ผู้โดยสารที่จะไปกับขบวนรถไฟต่างก็รีบเร่งขึ้นรถไฟ เนื่องจากเนื่องจากรถไฟจอดที่สถานีมีเวลาจำกัด หลังจากผู้โดยสารลงและขึ้นรถไฟเทียเรียบร้อยแล้วนายสถานี รถไฟ ก็ ก็ยกธงเขียวเป็นสัญญาณให้ผู้โดยให้ ขบวนรถไฟ แล่นออกจาก จากสถานี ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันอาทิตย์หน้า กับภาษาไทย